ครับผมมาอยู่กับ EP 2กันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ แหมติดปากจากช่างบอยปทุมมานะ ติด โอ้โห นี่ครับ เขยเมืองช้างนี่อยู่จังหวัดไหนนะ ประเด็นคือเขย ไม่รู้ว่าคันไหนที่เคยวิ่งงานด้วยกันครับผมก็ไม่รู้ว่าคันนู้นหรือคันนี้ครับมิซู ไม่รู้ว่าคนขับเขายังเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า แต่เราเคยร่วมงานกันมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคันไหนนะ น่าจะคันนู้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคันไหน ก็เหมือนเดิมนะ เต็มระบบเหมือนเดิมครับช่วงนี้ พี่หลงครับผม527คู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แหมวันนี้อัพเขาถามว่าอัพมาหรือยังนะ เราก็ไปบอกแม่เต็มระบบเลยแบบนี้ ก็ความไวก็เร็วครับจัดจ้านในย่านนี้นะ เต็มระบบเหมือนเดิมนะวันนี้ สายแบกเชิญครับสายแบกทางไหนชอบครับอย่าลืมมาทางนี้ครับสายแบก จ่ายสดทุกวันด้วยนะครับผมเงิน250 บาทไม่มีหักนะครับราคาเต็ม สายแบกทางไหนชอบนะ ก็งานแบก เราก็เคยไปมาแล้วนะครับผม จะแบกไม่แบกก็อยู่ที่ใจแหละครับผม แต่ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงรถพังเนาะ14 ตักนี่เท่ากับเราใส่7 ตักรถ2 รอบเลยนะ โอ้โห แต่ราคา14 ตักนี่แล้วมันต้องเป็นราคาแบกนะ อย่างน้อยต้องมี35นะถ้าเท่าที่ผมเคยวิ่งนะ เพราะว่ามันต้องหยวนต่อหยวนออกไปครับ แต่ก็ต้องตามสภาพหน้างานแล้วครับผม ปล่อยตัวแล้วครับ น่าจะ220เทอร์โบป่ะ โอ้โห เอาเรื่อง <laughs> เพื่อเลยครับ ถ้ากระบะใหญ่ก็ดูนิดเดียวครับ แม่ทรงเกษตรนะซูโม่ครับ227หรือเปล่า หรือ F17 F17 นะครับผม พรวัฒนาคอนดักชั่นนะครับผม จำกัด นี่ก็คือไม่ใช่มหาชน เอาละครับ ปล่อยตัวแล้วครับเขยเมืองช้างนะไม่รู้มันอยู่จังหวัดไหนนะช้างบุรีรัมย์หรือสุรินทร์นะ อะไรกันไม่รู้ แม่เต็มระบบแบบนี้นะ น่าจะคันนี้แหละครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคนขับคนเดิมหรือเปล่านะ เคยร่วมงานกันอยู่ที่นาบุ เมื่อปีที่แล้วครับ คันนี้ถ้ายังไม่ผิดนะครับเป็นเกียร์เดิม slow อินเตอร์4 speed แม่เต็มระบบเลยนะแบบนี้ ว่า แม่ ถ้าเป็นอ้อยเนี่ยมือถ้าใส่อ้อยครับไปเอียงขนาดนี้เก่งตูดขี้ไหลเลยละ เจ้าเด็กก้า270นะ กับเจ้าล็อกกี้ คันนี้น่าจะเป็น 6HE เปล่า ทะเบียนสักแก้วนะครับ โอ้มาแล้วครับ ใกล้จะปล่อยตัวแล้วเจ้า F17 รถเริ่มมาครับเริ่มมาแล้วครับนี่ครับหัวเขียวตำนานของพี่เก่งมาแล้วหรือเปล่าน่าจะเป็นคันนี้แหละครับ ครับ ได้เวลาออกตัวครับ แม่ช้าจัดเลยนะ กระบะเกษตรกระบะใหญ่ๆนะ โอ้โห ลั่นไปครับลั่นไปเลย โอ้โห หวาดเสียวเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห นี่ครับน่าจะเป็นคันนี้แหละครับหัวเขียว วันนี้ตามหาหัวเขียวพี่เก่งน่าจะใช่นะ น่าเครื่อง 6HE นะฟังเสียงแล้วน่าจะใช่ ไปเดี๋ยวแล้วครับเจ้าเด็กก้า270นะ ขึ้นสบายสบายเลยครับ เดิมจัดเลยนะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้แบตเราเหลือ33แล้วนะท่านผู้ชม เหลือกี่เที่ยวแล้ว กี่เที่ยวแล้ว มาแล้วครับปล่อยตัวแล้วครับอีหลง แรงแรงครับตัวนี้แรงแรงครับ ไปสอบถามเข้ามาแล้วเขาว่าพอได้อยู่นะ พอได้อยู่แบบไหนไม่รู้ <laughs> ผมละกลัวรถมันจะไปจอดอู่นี่แหละ โอ้ครับ ล็อกกี้ครับ 24โบหรือเปล่านะเสียงนี้ แม่สับเกียร์เดินต่อเนื่องนะครับ อึบแม่